โอเค โอเค ให้แก้ตัวนะ มันจะต้องเป็นแบบ นี่ โอเค ไม่ใช่รอบนี้ด้วย <gasps> Reversed Neon PDP ชุด PDP อันที่ 2 ที่เป็นระดับทอง จะถามว่า cool ไหม ก็ใช้ได้นะ ก็ใช้ได้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเจ้าชุดนี้เหมือนจะเปลี่ยนหัวของชุดอื่นได้ด้วยนะ เพราะจริงๆ ชุดนี้คือมันมีหัวมาอยู่แล้วใช่ปะแต่แบบก็สามารถเปลี่ยนหัวได้ เออ ก็เก๋ดี เครื่องร่อนใช้ได้ emote น่าสนใจ แต่ P90 อะน่าโดนอยู่นะ เพราะว่า P90 ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงและน่าใช้มากๆ ส่วนของที่กลับมาในรอบ โอ้ DBS อันนี้เป็นหนึ่งใน DBS ที่สวยที่สุดในเกมนะตอนนี้ Bramble Overlord จริงๆ ผมให้มี 2 อันแหละที่แบบสวยที่สุดที่ผมชอบนะ และผมรู้สึกว่า เอ้ย ดีจริงๆ ก็คืออันนี้กับอีกอันนึงซึ่งเป็นอันขาว น่าจะมาพร้อมกับอีกเซตหนึ่งในอนาคตหรือไม่ก็มาไปแล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวมาอีกแน่นอน และจริงๆ แล้วปืนกระบอกนี้ฟรีนะ ตอนที่สุ่มรอบแรกเขาแจกฟรีเมื่อสุ่มครบกำหนด แต่รอบนี้ก็ไม่รู้มากี่เหรียญนะครับ ผมไม่เห็น โอ้เครื่องร่อนนี้ ตอนแรกมันไม่มีนะ มันมาพร้อมกับชุดนี้สินะเนี่ย คือจริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะและหลังๆต่อไปนี้นะครับ ชุดเก่าๆอ่ะที่กลับมามันจะมีของแถมมันใหม่มาด้วยนะ ซึ่งรอบนี้จะเป็นเครื่องร่อนและเครื่องร่อนแม่งเท่จัดแต่ที่เหลือก็นั่นแหละนะ ของเก่าๆที่น่าสนใจจริงๆก็ไอ้ดาบนี้มันก็สวยแหละถ้าเกิดเพื่อนๆชอบจริงๆก็เอาได้นะ
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
แต่ไหนๆก็ไหนๆนะครับ เราจะมาสุ่มกันสักหน่อยละกันพอเป็นพิธีถามว่าอยากได้อะไร อยากได้ P90 มากสุดนะ ที่เหลือก็แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร P90 forever เพราะแม่งโกงแม่งโกงจริง โอ้ลืม เผลอไปกด skip แบบไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค ไม่ได้อะไรเลยหมายถึงไม่ได้เพชรนะ เพราะว่ามันเพิ่ม เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ ใครที่อยากรู้ได้อะไรหรือเปล่า ดูไอ้หลอดข้างล่างนะรักเนี่ย ถ้ามันเพิ่ม แปลว่าเพื่อนๆไม่ได้อะไร ถ้ามันรีแบบ โอเค ไม่ใช่แบบนี้ โอเค ไม่ได้อะไรด้วย ได้ โอ้โห ได้ไอเศษนี่น้อยหน่อยโอเค โอเค ให้แก้ตัวนะ มันจะต้องเป็นแบบ นี่ โอเค ไม่ใช่รอบนี้ด้วย <gasps> อุ้ยอ๋อเศษ โอ้ นึกว่าขายสองอันตกใจอู้ให้แก้ตัว ให้แก้ตัว มันจะต้องเป็นแบบ โอเค ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่โว้ยอ๋อ โอ้ my god รอบนี้แหละได้แล้ว ค่อนข้างชัวร์ว่าต้องได้แล้ว Oh my god what the fuck โอ้เครียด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 หรือว่าเราจะแบบไม่ต้องรีบดีวะแล้วค่อยสุ่มไปก็ได้มั้งโอ้ my god เครียดเลย จริงๆ ถ้าเกิดว่าออกมาดีผมกะจะเติมเพิ่มแล้วสุ่มต่อเลยนะแบบอ๋อ ไม่ใช่วันนี้แน่ๆเลย ยังไงก็ได้ อันนี้คือมันตันหลอดแล้วไง คือยังไงก็ต้องได้แล้วแหละ โอ้ my god ปวดหัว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  โอ้โหเปิดมาแบบเต็มหลอดแล้วไม่ได้อะไรเลยนอกจากไก่แผ่นหนึ่งใช่ไหมแล้วไงอ่ะก็แค่ไก่อ่ะโอ้ปวดหัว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 ขอดูอีกสักรอบดูอีกสักรอบ โอ้ปวดหัวปวดหัวปวดหัวเพิ่มเพิ่มมันเพิ่ม ได้เลยโอ้ไม่ได้เลยด้วยโอ้ปวดหัวปวดหัวหนักกว่าเดิมโอ้ อ๋อปวดกระบาลโอ้วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของผมว่ะ แม่งเอ๋ย มาสุ่มทำไมเนี่ยวันนี้ วันแรกของแบบการสุ่มมักจะแย่เสมอ โอเคอาจจะไม่ใช่ของทุกคนนะแต่แบบสำหรับผมแม่ง แย่ว่ะ โคตรจะสิง